เออเยี่ยมมาก
มาครับมา
ห้าครับสี่สามสอง
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่เป็นเรื่องราวที่ท่านรองนะครับท่านรองบัณฑิตตั้งประเสริฐนะครับอาจารย์ดรบัณฑิตตั้งประเสริฐนะครับพูดคุยแล้วก็สื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนกันในงานสัมมนาวันนี้นะครับท่านอาจารย์ครับฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเชิญครับ
ผมคิดว่าในเรื่องของสื่อนี่ก็มีความสำคัญยิ่งนะฮะในเรื่องของบทบาทที่เราพูดคุยกันในวันนี้ก็อยากจะฝาก ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับว่าในฐานะผู้ชมทุกท่านเนี่ยเป็นผู้บริโภคผมก็เป็นผู้บริโภคผู้ดำเนินรายการก็เป็นผู้บริโภคก็อยากจะฝากว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็ มี หลักในการทำงานว่าจะต้องเข้าใจเข้าถึงและพึ่งได้
ครับ
อันนี้ก็อยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจเข้าถึงพึ่งได้เกี่ยวกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสำหรับท่านผู้บริโภคเองก็อยากจะให้ท่านผู้บริโภคเนี่ยรู้จักรักษาสิทธิ์
ครับ ครับ
แล้วท่านพี่น้องที่ประกอบธุรกิจก็อยากจะขอความกรุณาผู้ประกอบธุรกิจต้องมีคุณธรรมมีจริยธรรมมีจรรยาบรรณมีธรรมาภิบาลสังคมก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ
ครับ ครับครับนี่เป็นเรื่องราวที่เราสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมสามารถรับชมเราย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ ชื่อรายการคุ้มครองผู้บริโภคช่อง สิบเอ็ด นะครับสามารถรับชมได้ตลอดเวลานะครับซึ่งเทปเราออกอากาศอยู่ใน YouTube แล้วก็ออกอากาศอยู่ใน Google ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสามารถดูได้ตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขออนุญาตล่ำลาท่านผู้ชมที่เคารพพร้อมๆกับท่านอาจารย์นะครับวันนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ลาท่านผู้ชมที่เคารพนะครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับครับมาครับอาจารย์ครับ
เอาอันนี้ของผมเนี่ย
ไปเลยครับ